ไม่ใช่ผมมีกลิ่นกับไอ้เงิน500,000นี่หวะ
ไอ้คุณเหรอ
2,500 เออ เฟี้ยวเลย
เป็นไงพี่เป็นไงเมื่อกี้นี่เหมือนไม่ได้มูนะพี่ไปจกปูนมาครับพี่คุณขับ
เกมเหรอ
โหที่เคียดูถูกจัดเลยอะ
นี่
ตัวดีอาเฉิน
เอ้าไอ้โรคจิตมึงยังกล้ามาเจอหน้า
เดี๋ยว
เอาไหมครับคุณผู้หญิง
ฮะ นี่นะ
อายุหน้าแล้วเปลี่ยนตัวแต่งตัวเปลี่ยนแต่งตัว
เมื่อไหร่จะวาโล
โอ้โหเอาอีกแล้วหลอกเด็กตังกูอีกแล้ว บอกให้เล่นฮอนเล่นฮอนมาดิเล่นฮอนเอาไหมอ่ะ
เล่นฮอนไม่เป็นน่ะ
อย่ากิน
เล่นมาแล้วไม่เป็นเหมือนกัน
งั้นป้าวาโลอะวาโล
ไม่ อย่ามาหลอกกินตังป้าต่อลูก
หนูไม่เคยหลอกกินตังใครเลย
บอกเล่นฮอนมาดิเล่นฮอนมาตาละ2-3 แสนมาดิเล่นฮอน
เล่นฮอนเปล่าเล่นฮอนเปล่าฮอน
เล่นไม่เป็นอ่ะ
เอาไหมฮอนได้ไหมฮอนได้ไหมฮอนดิฮอนดิ
ไม่เป็น
ฮอนตาละ200,000มาเลย
ฮอนได้ไหมฮอน
มัน CSGO ได้ไหม CSGO ได้ไหม
โอ้โหหนักกว่าโลอีกทีนี้ชิบหาย
หนักกว่าโลอีก เซีย
ไม่เป็นจริง
CSGO นี่เหมือนไปเป็นยืนเป็นบอทอะ หัวปูดเลยนะ
ป้าหนูคุยกับมีเมื่อกี้
ว่าไงบ้างอะ
มีบอกว่าเดี๋ยวจะตีเหรียญอะไรไม่รู้อีก5 เหรียญแบบ เหมือนเผื่อไว้สลับตัวหนูออกอะ แต่ถ้าเกิดเรื่องมันหนักอะ ก็คือพร้อมเอาหนูออกก่อน
ก็แล้วแต่แล้วกันนะหนูเอาที่หนูมีความสุขเพราะว่าถ้าถามว่าป๋าก็ยังยืนยันว่าป๋าไม่อยากให้เข้าไปอยู่ดีอะแต่ว่า ถ้าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นชีวิตของหนูอะถูกไหมล่ะถึงหนูจะเป็นลูกป้าป๋าก็เถอะแต่ว่ามันก็ชีวิตของหนูแหละถ้าหนูเลือกแล้วว่าตรงไหนที่หนูอยู่แล้วหนูสบายใจก็ตรงนั้นแหละก็ไม่ได้ว่าอะไรแค่เป็นห่วงเฉย
หนูเข้าใจหนูเข้าใจ
นั่นแหละหนูก็ลองดูเอาแล้วกัน แต่ถ้าถามว่าป๋าก็ไม่โอเคนะ
งั้นถ้าเกิดหนูเข้าไปแล้วป้าเบามือหน่อยนะ โอเค
ไม่
ขอบคุณ
ยิ่งเป็นลูกต้องเอาให้หนัก จะได้ออก
จะขายกล่องเตรียมกล่องละ17,000
หนูจะทิ้งป้าไปเหมือนที่ไอ้โจ๊กทิ้งป้าไปเหรอ
เฮ้ยหยุดพูด
หนูไม่ทิ้งไม่ทิ้งหนูไม่ใช่พี่โจ๊ก หนูไม่ทิ้งใครหรอก
นี่ถ้าหนูไปนี่แล้วป้าป๋าก็ไม่เหลือใครแล้วนะ มีหนูก็หายไปแล้วคนหนึ่งฮานะก็หายไปอีก
หนูก็ยังเป็นลูกป้าอยู่งี้ไงหนูก็แค่ไป หาอะไรเล่นสนุกสนุกสนุก ถ้าเกิดมันตึงเดี๋ยวหนูถอยออกมาก็ได้
โอเคถ้าหนูคิดว่างั้นมันได้มันก็ได้แหละแต่ว่าป้าป๋าก็ว่าถ้าถึงเวลาตีกันแล้วมันเอาออกไม่ได้นะ
จริงเหรอ
มันก็เหมือนถ้าสมมติว่าตีกันอยู่แล้วอยู่ดีจะเอาคนออกอ่ะมันต้องไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวหนูไปปรึกษาอีกรอบหนึ่ง
อือฮึ
โอ้ยเชี่ยเปิดกล่องนี้แม่งได้ฟ้าด้วยดิวะ
ไอ้โจ๊กถ้าขายของไปขายพร้อมพี่นะ ไอ้โจ๊กถ้าขายของไปขายพร้อมพี่นะ
พวกเนื้อเหรอ
เออไอ้พวกหนังอะไรเนี่ยกดขายพร้อมกันนะ
นี่ผมจะบอกให้
อะไรอ่ะ
ไปขายเลยจริงๆคือสุดท้ายแล้วส่วนต่างมันนิดเดียวแบบน้อยมากพี่เฉินแบบนิดเดียวแบบหมื่นสองหมื่นเองไม่เยอะไม่เยอะผมขายมาแล้วรอบนึง
เยอะโจ๊ก ไม่เยอะในความหมายของพี่คือเช่นพวกแรกเงี้ยถ้าไม่รอจนแม็กอะมันน้อยมากเลยนะ
อ๋อแร่ฟ้าแร่แดงผมจะเก็บไว้
<coughs> เอ้าไม่ขายเหรอ
ไม่ขาย
เอาไปทำอะไรอีกอะ
ไม่บอก
ตีบวกสนับมันจะมีสักกี่อย่างกัน
ผมไม่บวกสนับผมเคยบอกแล้วไงว่าผมไม่บวกสนับ
ขวานมันก็แม็กแล้วมึงจะเอาอะไรอีกอะ
ไม่บอก
ทำตัวมีความลับไปเถอะ
เก็บไว้ให้พี่บัง
เฮ้ยให้บังเลยเหรอ
ใช่
เหลือเชื่อ ก่อนถึงไอ้บังเหลือเท่าไหร่แล้วผ่านหญิงก่อน
น่าจะไม่เหลือถ้าผ่านยิงก่อน
เออได้เชื่อ
ผมพูดเล่น
ไอ้จริง
ไอ้ชี้โคตรน่าเบื่อเลยว่ะ
ๆทำไมอ่ะเปิดนานเหรอ
เออดิเฮีย2,000 ลูกแม่งโคตรนานเลยสัตว์
เออจ้ะใช่ถูกละยืนอย่างเงี้ยมันก็ต้องนานแหละกูยืนตั้งนานแล้วหลายวันแล้วกูเปิดไม่หมดสักที
แล้ววันนั้นกูเปิดให้มึง 10,000 ลูกไอ้สัตว์มาดิเอามาดิ
เฮ้ยสุดยอดไอ้ดำเหรอ
ไม่มึงอะมาดิไหนมันไม่มีอะไรบ้างเหรอเฮ้ย
ไอ้ดำไหนวะ ไอ้ดำไหนวะเพื่อนไอ้ดำไอ้ดำ
เฮ้ย เร็วไม่10,000 ลูกวันนั้นอะเฮ้ย ไอ้เหี้ย
เสียงไอ้ดำมาได้ไงวะ
ไม่มีให้เลยไม่มีแซมเลยเหรอ
ก็ถ้าเกิดไอ้ดำมาก็ให้ตังค์อยู่แล้วแต่ไอ้ดำอยู่ไหนอะไม่อยู่นี่เสียงไอ้ดำมาได้ไงวะ
เร็ว
อะไรไอ้โจ๊กมึงอะไรของมึงเนี่ย ก็ถ้าไอ้ดำมาก็ให้แต่ไอ้ดำอยู่ไหนอะไอ้ดำอะ ที่แต่เสียงมันไม่ออกมาเลยอยู่ไหนวะ ไหนไอ้ดำอยู่ไหนไอ้ดำอยู่ให้อยู่แล้วเพื่อนกันให้ได้อยู่แล้ว
สักทีสัตว์
แล้วสรุปมึงจะเอาเงินไปทำอะไรโจ๊ก มีความฝันไม่เอาขอความฝันหนึ่งอย่างให้ตังค์ได้ละขอความฝันหนึ่งอย่างขอดู
ความฝันคืออะไรอ่ะ
อยากเอาไปเงินไปทำอะไรอย่างเงี้ย
จะจ้างเงินไปทำอะไรเหรอเอาไปซื้อพูดเหลียงอะ
อ่าฮะ ขายเท่าไหร่อ่ะ
พูดเหลียงมันเกือบประมาณ2 ล้านนี่ ไม่เคยมีคนขายเลยพูดรับตั้งหลายวันแล้ว
มันต้องซื้อร้านไม่มีใครขายหรอก
จะซื้อร้านดิใครจะซื้อแสนน่ะผมก็ให้ราคาดีตลอดนะ
ตอนแรกจะให้ตังค์แม่งแล้วกูไม่ให้ละ
เอออย่ามา
เอาให้500,000เปล่าหมดเลย
525จริงก็ป่า500,000อ่ะ ไม่ให้จริงเหรอ
ของจริงของจริงให้พูดเยอะเว้ย
หน่วยสิบร้อยพันไอสัตว์พี่แม่งดันโคตรเร็วเลยเลขอ่ะ ให้500,000จริงเหรอเฮ้ยให้จริงด้วยว่ะเฮ้ย500,000เลยเหรอเฮ้ยทำไมใจดีจังอ่ะ
ถามเยอะเอาคืนมา
นี่ไปจงคืนใช่ไหม ไม่จงคืนหน้า500,000อ่ะ
ถามเยอะเอาคืนมา
ไม่เอาไม่เอา
กินเมลอนดีกว่า
เดี๋ยวว่าแต่500,000เลยถ้าล้านสามว่ากูไปเสียล้านหนึ่งกูให้มึงได้เพื่อน พูดแล้วน้ำตาจะไหล ไอ้เหี้ยนางเศร้าชัดๆเฮ้ย
เฮ้ย มีใครเอาอะไรจี้คอพี่อยู่หรือเปล่าวะ
อะไร ไม่มีเอ้าให้ก็งอแงเอาเอาคืนมา
ไม่เอา
พูดมาก
นี่จะไม่เอาคืนจริงใช่ไหมจะไม่มีแบบมาพังอูพังอูใช่ไหม
จะไปทำอย่างนั้นเพื่อ
อ่ะเขาจะไม่รู้ว่าคนอย่างพี่
เอาทำไมพูดเชี่ยอย่างเงี้ยเอาเงินกูคืนมาดิไม่ให้มึงแล้ว
ไม่เอา
ด่ากูจังเลย ข้อมือไว้หน้าเหี้ย
เฮ้ย น้ำตาจะไหลว่ะพี่ให้ผมตั้ง500,000
แต่ว่าโจ๊กไปเป็นพระเอกหนังให้พี่ได้ไหมล่ะพี่พอดีพี่
พระเอกหนังอะไร
พี่จะทำหนังซีรีส์เรื่องหนึ่งอ่ะ
ซีรีส์อะไรอ่ะ
มันเป็นแนวแบบว่าเป็นซีรีส์ยาวๆ10 ตอนอย่างเงี้ยพี่จะเอาแบบลงมาฉายในเมืองอะไรอย่างเงี้ย
นั่นคือผมต้องไปเป็นพระเอก
คือพี่อยากได้พระเอกที่แบบว่าแบบว่าดูแบบอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ย
พี่ชาน
ว่าไง
เหมือนคนอารมณ์ดีเหรอ
ก็คือมันซีรีส์มันก็ได้อยู่คือชื่อซีรีส์มันชื่อให้ถั่วกลัวเธอรักอะมันออกแบบแนวอินเดียครับ comedy แต่ว่าจริงๆเป็นหนังโรแมนติก
เจิน
ว่าไง
คือเทพปะ
ใครวะ
ไม่ใช่ผมมีกลิ่นกับไอ้เงิน500,000นี่หวะ
ไอ้คุณเหรอ
2,500เฟี้ยวเลย
เป็นไงพี่เป็นไงเมื่อกี้นี่แบบไม่ได้มูนะพี่ไปจกปูนมาครับพี่คุณขับ
เกมเหรอ
ครับ
โหที่เคียดูถูกจัดเลยอะ
มีเกมครับเพื่อน
ไอ้เคีย3 คันพี่
ตำรวจเหรอ
ฮะ
ได้
ใช่ครับพี่ตำรวจ
อ่ะ
แล้วเจอเหินเดียวเลยแบบว่าไม่ใช่เหินดิเขาเรียกว่าไต่เดียวเลยอะ
เฮ้ย คือแบบว่าแบบกำแพงเลยเหรอ
ฮัลโหลนี่ช่างเริ่มยุ่งแล้วไม่เจินปีอะไรไปเรียกผมที่อูนะ
นี่อ๋อนี่คือมึงแต่งเต็มเหรอไอ้คุณ
เต็มไหมเนี่ย
แล้วรถมึงทำไมเป็นสีขาวแล้วมีไอ้น้ำเงินน้ำเงินด้วยวะ
ประกายประกาย
ประกาย
เยดโดขาวประกายเงินโคตรเอาเลยว่ะ
เดี๋ยวปะเดี๋ยวปะ
เท่อยู่เท่อยู่
มือหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวไปขายของกูเดี๋ยวกูจะว่าจะไปขายของ
มือหนึ่งเนี่ยพี่ไปกับพี่เฉินกันนะพี่
รอเดี๋ยวมึงรีบไปไหนมึงก็ไปด้วยกันดิเผื่อไอ้เหี้ยเผื่อมีคนมาตีกูที่นั่นได้ลุยได้เลย
ได้พี่
มัน
มือหนึ่ง
หนึ่งมือหนึ่ง
มือหนึ่งมือหนึ่ง
มือหนึ่ง
พี่เฉินมือหนึ่งพี่
บอกกูเพื่อ นะ บอกกูมือหนึ่งทำไม
มือหนึ่งไง
มือหนึ่งมือหนึ่ง
ก็ต้องมือหนึ่งแล้วซื้อร้านก็ต้องมือหนึ่งแล้วมึงต้องการอะไร
กูไม่ได้ต้องการอะไรกูแค่บอกว่ารถมือหนึ่ง ว่าแหละ
ดีแล้วเฮียซื้อมือหนึ่งก็ซื้อมือหนึ่งดีแล้วเพื่อน
เฟี้ยวปะ การเปิดประตู ท่อเดิมๆบึ้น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 
อีเคียเนี่ยไม่น่ามีรถเลยมีรถแล้วรำคาญชิบหาย
นี่เปิดไปกี่ลูกเนี่ย
จะเสร็จแล้ว
เหลือไหมอะพี่ไม่ถ้าเหลือก็ แปลว่าช่วยเดี๋ยวช่วยเปิดครับพี่
ไม่เหลือ ไม่ต้องเสือก
พี่คน
น้ำหนักตัวกูทะลุแล้วกูจะเอาไปขายทีเดียว
พี่คน
เออนะ
เขาได้ผมพี่
เออช่าง กูก็ได้กระดาษมึงเมื่อกี้
เฮ้ยเหี้ยประเทศมันหน่วงแล้วของกูไม่ขึ้นน่ะ ไอ้สัตว์
น้าสวัสดีครับ พี่ไม่ไปหวัดดีน้าเหรอ
เชี่ยเปิดต่อไม่ได้วะ
คือขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมต้องตมเข้ามาใหม่นะ
นะสวัสดีเคียฟ
ผมสองรอบแล้วเนี่ย
สวัสดีเฉิน
เดี๋ยวครับนะ
อันนี้ลองถามไอ้หมวกเหลืองดูครับ
เรียกอะไรพี่
ต่อมาใหม่อย่างเดียวครับทำอะไรไม่ได้เลยต่อให้2-3 รอบผมมาแล้วผมเป็นอยู่หลายรอบเลย
ไอ้โจ๊กอย่าลืมนะเตรียมตังค์ไว้ด้วยนะ100,000นะ
น้าจ้างมาทำงานเหรอครับ
เอ้าทำอะไร ไม่มันโดนปรับ
อ้าวรถปรับเรื่องอะไรครับ
ต้องช่วยเหลือโอเวอร์
เอ้าอีกแล้วเหรอ
ใช่มันแลกรถกัน
เป็นอะไรจริงๆชีวิต
อะไรมึงทำอะไรเนี่ย
ครับมาเปิดกาชาแต่มันหน่วงครับนะผมเปิดต่อไม่ได้เนี่ย
แล้วลุงอยากได้ CR สอง
โหสงสารเนาะ
น้าปรับอะไรเดี๋ยวฉันลองกีบให้น้าปรับอะไร
398 398
เนี่ยมันหน่วงเงี้ยนะ
โห
ผมว่าประเทศน่าจะแตกแล้วผมถ่ายรูปรอแล้ว ผมไม่อยากเปิดใหม่แล้วผมยืนนานแล้วเนี่ย
เนี่ยทุกวันนี้กูติดโซเชียลมากเลยแล้วกูตามติดชีวิตอะไรบางอย่างอยู่อะ
อะไรครับนะ
เป็นเด็กคนหนึ่งชื่อน้องป้อมโคตรน่ารักเลย
ก็อาจจะไม่ชื่อนั้นก็ได้นะแต่จำชื่อผิดเปล่า นะ
ใช่เหรอ
น่าจำชื่อผิดจะไปเรียกเดียเรียกซีซัวพ่อแม่ไม่ชอบนะ
โอ้ใช่เหรอแล้วเขาชื่ออะไรพอจะรู้ไหมคือเป็นเหมือนแบบเด็กไอดอลเลยนะ
เดี๋ยวเรียกซีซัว อุ้ยจากนั้นน่ารักอย่างนั้นชื่อเอเธอร์เคยเห็นอยู่ชื่อเอเธอร์น่ารัก
อ๋อเออ
ใช่ครับ
อ๋อเออเออน่าใช่น่าใช่น่าใช่
ใช่ใช่เขาไม่ได้ชื่อน้องป้อมนะจำผิด
ไอ้ที่แล้วตอนนั้นมีรุ่นน้องคนหนึ่งอ่ะชื่ออะไรนะตั้นตั้นนักอย่างหนึ่งบอกว่า
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่นะจำผิดไม่ใช่จำผิดจำผิดนั่นลูกเน็ตไอดอลมั้งที่ว่าอะไร
เรียกให้เรียกว่าป้อม อ๋อ อ๋อเน็ตไอดอลเน็ตไอดอล
ที่ว่าเป็นโชว์ OnlyFans อ่ะ เน็ตไอดอลคนนั้นอ่ะ
อุ้ยแต่แม่งแต่น้องเขานี่แบบเขาจะโตขึ้นมาเขาจะรับได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับ ทำไมครับนะ
โหพ่ออย่างบ้ากามเลย
ไม่มันเป็นช่วงชีวิตหนึ่งมันวัยรุ่นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับผม
โอเคโอเคแล้วนี่ทำอะไรต่อเนี่ย
ก็ยังไม่ทำอะไรครับนะเห็นได้ข่าวว่าเพิ่งเห็นข่าวว่าโอเวอร์ไอ้อ้วนกับโอเวอร์ละ
ใช่อ้วนกับโอเวอร์ไม่พอตะกี้กูทวงสัญญามันด้วย
อะไรอะครับ
ก็คือมันอ่ะมาโม้กับกูไว้บอกว่าเนี่ยนะผมจะทิมคาเมลอนจะทิมคาเมลูน
เออ
เออจนแม่งลาออกแม่งยังไม่ทิมเลยกูก็เลยแบบไม่ให้มันเข้าแก๊ง
<laughs>
เลยบอกไม่ชอบคนไม่รักษาคำพูด
แล้วไงต่อครับ
มันก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมกลับเข้าแก๊งเลยเดี๋ยวผมทิมแม่งเลย
เดี๋ยว
กูก็เลยรออยู่
เดี๋ยวผมกำลังหาอะไรมันๆอยู่ครับน้ำไม่ต้องห่วง
เฮ้ย มึงมันไปมันก็ไอ้นี่อ่ะมึงเอางี้แล้วกันก่อนมึงจะมันอ่ะกูขอเลยได้ไหมไปเปิดกฎสภาอ่านก่อน
น้ารู้ไหม ได้ครับ โอ้ยไม่ตรงนั้นมันไม่มีอะไรผมเฉินไม่ได้ทำอะไรแบบว่ารุนแรงขนาดนั้นครับนะ ที่เฉินคิดคือเฉินแค่อันนี้บอกให้น้ารู้ก่อนแต่ว่าทำไมผมงงเหมือนกันว่าทำไมเขาคิดกันแปลกๆวะ
อ๋อ อ่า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  อ่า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 
คือเฉินคิดไว้ใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยกะว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าเฉินไปหาทุกแก๊งภายใต้สภาใช่ไหมเฉินกะบอกเขาว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่ามึงยอมเอาโลโก้แก๊งมาเฉินจะเอามาติดกางเกงบวกกับเงิน150,000เฉินกะว่ายังไงคนในแก๊งอ่ะคนภายใต้สภาไม่ยอมกระทืบผมแน่นอน
ฮะ โอ้โห
แต่ภาพความเป็นจริงเขาเดินมาบอกผมว่าเอา150,000ไปเลยแล้วขอเลือกจุดได้ไหมว่าติดตรงไหนของกางเกง จบ
โอ้โห
แม่งเหมือนจุดขายสปอนเซอร์
ติดแขนเสื้อไม่ได้คือจะเอาตรงกางเกงเลย
ใช่
สุดยอดแห่งความระยำกูภูมิใจในตัวมึงชิบหายเลยแต่ก็ดีก็ไม่ผิดกฎก็ดีก็แล้วแต่โอเค
ครับ แต่ปัญหาคือเขาให้เงินแล้วเขาขอเลือกจุดที่จะติดด้วยครับ
ได้อยู่
ตอนนี้กางเกงผมน่าจะดูแล้วน่าจะลายพลอยครับถ้าเกิดไล่ครบทุกแก๊ง ปวดหัวเลยครับกลายเป็นจุดขายของซะงั้น เรียบร้อยประเทศแตก
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were broke.